สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ ก็หายไปหลายวันเลยทีเดียวพี่น้องครับก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะฮะที่กำลัง คอยติดตามผลงานของพูดจาภาษาวัวอยู่ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้งานที่ บ้านธุรกิจตัวเองค่อนข้างยุ่งนิดนึงพี่น้องครับก็เลย หายไปหลายวันเลย เอาละครับผมเปิดหัวมาวันนี้ แน่นอนครับ จะต้องเป็นสายเนื้อ เท่านั้นนะครับพี่น้องครับที่ เรียกได้ว่ากำลังไปได้ กำลังซื้อขายกันพอได้เลยนะครับส่วนเรื่องของสวยงามเลือดร้อยอะไรต่างๆช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวพี่น้องครับก็ อดใจรอสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยว สถานการณ์วัวเนื้อดีขึ้นผมเชื่อว่าวัวสวยงามก็คงต้องดีขึ้นตาม นะครับเอาละพี่น้องครับเข้าเรื่องกันเลยนะฮะวันนี้เปิดราคาพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลหกตัวนะฮะแม่ลูกสองคู่แม่ท้องอีกสองตัวพี่น้องครับที่สำคัญคือ เป็นลูกของ Beef Master แล้วก็ท้อง Beef Master ด้วยพี่น้องเอาละครับสายเนื้อสาย Beef Master วันนี้ติดตามให้จบคลิปนะครับเน้นครับผม เหมาอย่างเดียวพี่น้องครับก็คือยกอย่างเดียวนะฮะไม่มีแยกนะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่ บางละมุงชลบุรีพี่น้องครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะพาพี่น้องดูคู่แรกกันเลยไปกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับมาดูแม่ลูกคู่แรกกันเลยนะฮะ แม่ลูกคู่แรกนะครับแม่เป็น แบงกัสดำลูกผสมนะครับผมลูกผสมแบงกัสดำ บวกกับลูกตัวเมียก็คือตัวที่อยู่หน้ากล้องนะพี่น้องครับอายุสามเดือนนะฮะเป็นลูกสาวของเจ้าไทสันนั่นเองพี่น้องครับเจ้าไทสันก็คือ อพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของหมอวุฒินะฮะก็คือย่านเนี้ยพี่น้องชลบุรีระยองเขตภาคตะวันออกเนี่ย หมอวุฒิใช้น้ำเชื้อของเจ้าไทสันมากที่สุดเลยแล้วนี่ก็คือผลงานของไทสันพี่น้องครับ อายุสามเดือนเป็นเพศเมียพี่น้องครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวแม่นะฮะ เป็นแบงกัสดำตัวนู้นเลยพี่น้องใหญ่ยาวเลยตัวนี้พี่น้องเนี่ยฮะดูนะครับ ค่อนข้างห่วงลูกสักนิดนึงพี่น้องเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะครับสถานะคือผสมแล้วนะครับผมผสมกับชูก้าหลุยนะฮะผสมกับเจ้าชูก้าหลุย ยังไม่ผ่านรอบนะครับเพิ่งผสมไปเพราะว่าลูกเพิ่งได้สามเดือนเองพี่น้องนะฮะ ดูครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่ สิบห้า นะครับลำตัวยาวตัวนี้นะฮะลำตัวยาวมาก แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ลูกตัวเมียทั้งหมดเลยแล้วเลี้ยงลูกได้ดีมากๆด้วยพี่น้องเนี่ยฮะ สวยงามจริงๆครับ นะอันนี้คือคู่แรกนะครับพี่น้องครับ คู่แรกแม่ผสมแล้วผสมชูก้าหลุยลูกเป็นลูกของเจ้าไทสันอายุสามเดือนเพศเมียเอาละครับไปดูคู่ที่สองกันครับ ครับผมพี่น้องครับ ลำดับถัดมาก็คือแม่ลูกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวลูกก่อนก่อนที่ลูกเขาจะเดินหนีไปก่อนนะครับเนี่ยฮะเพศเมียอายุสองเดือนลูกสาวของจิมมี่โป้งเดียวติด นะครับ เนี่ยแหละฮะตัวลูกนะครับผม นี่ สวยมากพี่น้องอายุสองเดือนเหลี่ยมตัวกระดูกแข้งขา มาแล้วพี่น้องครับบีฟมาสเตอร์ชัดเจนมากเลยลูกสาวจิมมี่เนี่ยส่วนมากจะสวยทุกตัวเลยนะฮะนู่นนะครับผม เอาละครับไปดูตัวแม่ฮะ นี่เลย แม่เนี่ยใหญ่หนาลึกเลยทีเดียวพี่น้องเนี่ยฮะ โอ้โหพี่น้องดูเอานะครับ นี่เลย เป็น เล่แดงนะครับผมมีลายพาดนิดๆนะฮะเนี่ยครับ ส่วนสูงเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามีแน่ๆพี่น้อง ดูเอาโครงสร้างร่างกายกระดูกแข้งขา ครบหมดเลยนะครับผม นะฮะ วันนี้มาคู่กับลูกสาว ของจิมมี่อายุสองเดือนพี่น้องครับ เนี่ยฮะ ลำตัวลึกกระดูกใหญ่นะฮะลูกตัว ตัว ก่อนที่จะได้ตัวนี้เนี่ยพี่น้อง ไปก็คือพี่สาวของตัวเนี้ยผมเห็นตัวจริงมาแล้วพี่น้องครับตัวนั้นเนี่ยโอ้โหอย่างสวยเลยใหญ่มากด้วยกระดูกแข้งขานี่ใหญ่มากนะฮะ เนี่ยครับตัวนี้นมมีติ่งนิดนึงนะครับผมอ่าเนี่ยครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือ ใหญ่หนาลึกเลยทีเดียว สถานะคือท้องว่างนะครับเพราะว่าลูกสาวเพิ่งได้อายุได้สองเดือนนี่ครับ เนี่ยแหละฮะ ลูกสาวเดินไปเที่ยวตรงนู้นแล้วนะครับเมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะ กระดูกใหญ่ ลำตัวลึก เนี่ยครับมีเขานะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เชื่องมากนะครับไม่ดุไม่ห่วงลูกเลย เอาละครับเดี๋ยวไปดู ตัวต่อไปกันครับ ครับผมพี่น้องครับตัวถัดมา เป็นแม่ชาโลเล่นะครับตัวนี้จะออกบาเล่นะครับผม สถานะก็คือ ท้องประมาณสองเดือนนะครับ ท้องสองเดือนท้องกับ เจ้าไทสันนะครับ พ่อพันธุ์ยอดนิยมนะฮะไทสันนะครับ นะฮะส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้พี่น้อง นะฮะ ถ้าสามสิบก็ปลายปลายสามแปด สามเก้าประมาณนั้นพี่น้อง เนี่ยฮะ ท้องกับไทสันนะครับ ท้องสองเดือนนะครับผม เนี่ยฮะ หลังตรงลำตัวดีตัวนี้นะครับกระดูกแข้งขาใช้ได้เลยแต่วัว ค่อนข้างกลัวนิดนึงพี่น้องเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับแต่กับเจ้าของนี่ไม่เป็นไรนะฮะเมื่อกี้เจ้าของพาผมมาดูใกล้ๆแล้วไม่เป็นไรเลย เนี่ยฮะผมอยากให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆชัดๆนะฮะแม่นี้บาเล่พี่น้องนั่นแหละครับหน้าตา เป็นแบบนั้นนะฮะ ท้องกับไทสันท้องสองเดือนท้องที่สามพี่น้องครับท้องที่สามส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้นะครับผม เอาละครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะอัตลักษณ์ค่อนข้างครบชัดเจนเหมือนกันตัวนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ครับผมพี่น้องครับตัวสุดท้ายวันนี้นะฮะก็คือแม่นี้แหละพี่น้องเนี่ยนะครับ ท้องกลางท้องโยแล้วนะครับผมสถานะคือท้องแปดเดือนพี่น้องครับท้องกับ เจ้า Empire พี ดับเบิลยู Empire นะครับ Empire ก็เป็นพ่อพันธุ์ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับใหญ่เป็นอันดับต้นๆ ที่ประเทศไทยเรามีพ่อพันธุ์นำเข้าอยู่ณปัจจุบันนี้เลยนะครับ รูปร่างโครงสร้างตัวนั้นเนี่ยสวยใหญ่มากๆแล้วก็วันนี้น้ำเชื้อของเขาอยู่ในท้องของแม่นี้แล้วพี่น้องครับ ท้องแปดเดือนท้องกับ Empire ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกมีแน่นอนพี่น้องครับเนี่ยฮะสถานะคือท้องที่สองนะครับท้องที่สองเท่านั้นเองนะฮะตัวนี้ตำหนิไม่มีนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดู ใกล้ๆชัดๆช่วงท้ายเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง เนี่ยฮะ นี่แหละครับตัว สุดท้ายตัวที่สี่นะครับผม ใบหน้าเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยฮะ ตัวนี้ค่อนข้าง เชื่องแล้วก็คุ้นนะครับอีกมุมนึง อาจจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมเดินให้ดูรอบๆตัวเลยเนี่ยครับ นี่แหละฮะ อ่านะครับ เป็นออกบาเล่อยู่นะครับตัวนี้นะฮะ นี่เลยพี่น้องท้องแปดเดือนท้องกับ Empire ท้องที่สองนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปสรุปราคากันครับผม ครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะช่วงของการสรุปราคาวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลหกตัว ตัวเมียล้วนเลยพี่น้องครับ นะฮะแม่ลูกสองคู่นะครับ แม่ลูกเป็นตัวเมียลูกบีฟมาสเตอร์ทั้งสองคู่เลยแล้วก็ แม่กัดดำผสมแล้วนะครับผสมไปแล้วรอผ่านรอบนะฮะส่วน อีกแม่หนึ่งก็คือท้องใกล้คลอดก็เท่ากับว่าซื้อหกได้เจ็ดอาจจะได้แปดด้วยพี่น้องครับเอาเป็นว่าซื้อหกได้แปดเลยแล้วกันนะฮะ ราคาวันนี้บอกไว้ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทพี่น้องครับ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อรองได้นิดหน่อย ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง ราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม ราคานี้คุ้มสุดๆเลยพี่น้องนะฮะ วัวเพศเมียลูกบีฟมาสเตอร์ของฟาร์มนี้ หย่านม เปิดราคาที่ตัวละ สี่หมื่น บาทพี่น้อง นะฮะคิดดูแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเพิ่งสามเดือน อายุเพิ่งสามเดือนนะครับหย่านมที่นี่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนพี่น้องครับแล้วก็ขายได้ด้วยขายได้จริงนะฮะ ขายไปแล้วหลายรุ่นหลายล็อตแล้วนะครับ ก็วันนี้แนะนำเลยพี่น้องครับสำหรับคนที่ มีทุนสำหรับคนที่อยากจะสร้างฝูงบีฟมาสเตอร์ ทุนยาวๆ สายป่านยาวๆ แนะนำฝูงนี้อีกฝูงหนึ่งพี่น้องครับสายเนื้อยังไงก็ไปได้แน่แล้วที่สำคัญตอนนี้ตลาดบีฟมาสเตอร์กำลังเป็นที่ต้องการ ของคนเลี้ยงวัวเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็น โรงขุน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่กำลังจะสร้างฟาร์มตั้งฟาร์มหรือมือเก่าๆก็เหมือนกันพี่น้องครับอยากได้บีฟมาสเตอร์เยอะแยะเลยตอนนี้เอาละครับวันนี้พูดจาภาษาวัวหามาให้แล้วซื้อหกได้แปดในราคา สองแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งยังไม่รวม เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมสนใจโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลย ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ